กล่าวสวัสดีสวีดัสทุกคนเนี่ยนะครับผม วันนี้เรามาเล่น Skibidi Toilet Tower Defense นะครับผม นี่คือตัวใหม่ที่ผมเพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆวันนี้นะครับ ผมดวงดีเกิน 100 ผมได้เลย บ้าไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นอะก็เริ่มมีคนเทรดมาหาผมเฉย คือแบบมันน่าจะเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยครับไอตัวเนี้ย เราขออนุญาตวางตัวเงินต่อนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ให้พี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงตัวเงินไปแล้วก็เตรียมวาง Green Laser Green Laser วางไว้ตรงนี้โอเคสวยอยู่ทันอยู่นะครับ ประเด็นคือเงิน200เราจะพอหรือเปล่าไม่พอ เราต้องวางดักไว้ตรงนี้ด้วยสักตัวนึงไม่สิเราวางดักไว้ตรงมุมนี้ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาตัวเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้ถึงจะคุ้มนะครับผมอัพตัวเงินก่อน นี่คือแบบตอนต้นของผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละพี่สุ่มได้ประมาณแค่100 เดียวผมได้ละคือแบบประเด็นนะ ผมไปสุ่มห้องธรรมดาใช่ไหมครับผมมาได้เลยแล้วคือแบบคนมันดวงดีเกินอะเราควรวางเพิ่ม4ตัวหรือเราควรแบบวางแค่2ก่อนแต่ถ้าวาง4เราก็ไม่ต้องอัพนะโอเคงั้นเราวาง4ตัวแล้วกันพี่คิดว่าพี่ต้องแบบอัพตัวเงินต่อพี่วาง4ตัวได้อยู่ได้อยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่4ตัวได้อยู่ได้อยู่น่าจะไม่หลุดไปไกลมากกว่านี้เดี๋ยวนะขออัพตัวเงินสัก500ขอแป๊บเดียว500ตัวนึงตัวเอ้ยเมื่อวานวันเกิดผมนะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่อวยพรมานะครับขอบคุณครับผมคิดว่าผมควรจะอัพกรีนอีกสักขั้นหนึ่งทุกตัวเพื่อให้มัน damage มากขึ้น2เท่านะครับผมดี damage ได้พอนะครับโอเค damage พอแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตอัพตัวเงินให้ตันก่อนนะครับเพราะขั้นสุดท้ายใช้ 7,000 นะครับผมโคตรแพงไม่เหมาะกับการวางต้นนะครับถ้าขั้นสุดท้ายอะ ยังไหวอยู่ ชิวๆเดี๋ยวได้ชิวกับป่า ไหวปะเนี่ย GG เลย อัพตัวเงินขั้น1,200นะครับผม คนมันดวงดีอะครับ ตอนนี้ราคายังแบบคงที่อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวแบบเริ่มมีเยอะๆเดี๋ยวราคาก็ตกนะครับผม อยากเจอ Evil Wave ไม่ได้เจอมาหลายสัปดาห์แล้ว ตอนนี้เพื่อนผมก็ยังไม่เข้ามานะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงกลางวันนะครับผม เพิ่งจะลงคลิป Free Fire เสร็จก็มาอัดคลิปนี้ต่อนะครับ เฮ้ยมอนหลุดไปได้ไงครับเนี่ย เดี๋ยวโดนไล่ออกนะกีเลเซอร์ แกไม่มีสิทธิ์ ถ้าหลุดไปนี่กีเลเซอร์ตกงานนะครับผม เสียงดังมากเลย เอาพอประมาณนะครับผม แล้วก็ไปอัพตัวเงินอีกขั้นหนึ่งก่อน แล้วกลับมาอัพกรีนต่อ นี่มันเรียกว่า300 ล้าน IQ ชัดๆ ได้ทั้งเงินได้ทั้งไอ้นี่เลย โอ้โห เกินไป มอนหลุดมาตอนนี้ก็ตายอยู่ดี ผมไม่ค่อยภูมิใจอัปเดตนี้เท่าไหร่ แต่ก็ ก็ไม่ได้แย่อะ ช่างมันเถอะ ระบบร้านค้าอาจจะเจอพวกแฮกเกอร์ได้นะครับผม ผมว่าตัวสตันเริ่มมาละ วางเลยไหม หมายถึงว่าวางหมอนะ ไม่ใช่วางตัวอื่น ผมคิดว่าวางหมอไปสักตัวนึงก็คงจะไม่เป็นไร คาเมล่าดีแพโดน ใช่นะมันคนละตัวแล้ว นี่สปิเกอร์ สปิเกอร์สไปเดอร์ ไม่ใช่ ถูกแล้ว นี่นี่ เอาเฮ้ยไปรักษาตัวเงินทำไมครับเนี่ย สวยละจู ตู ไหวชิว easy เลยครับ โอ้โห ตัวเงิน เราควรอัพก่อนไหม ไหวชิวครับ ไม่ต้องอัพก็หรอก ตอนเนี้ยยังไหวชิวอยู่ แต่หลังจากเนี้ยไม่น่าจะไหวอะ เพราะจีเหลี่ยมก็เริ่มมาแล้วครับผม คลิปใหม่คุณดาวฟ้าบูม ไม่ คลิปที่แบบเป็นแบบคลิปสั้นแล้วคุณดาวฟ้าบูมไปนอน แล้วถามคาเวล่าใช่ไหม อันนั้นอะโคตรแบบ มันแบบแปลกอะ <laughs> คือมันแบบ ให้อารมณ์แบบเกย์อะ คือเกย์ไปแบบข้างๆอะอะไรเงี้ย ก็ขอให้คุณไม่ใช่คนที่แบบเข้าไปนอนใกล้คุณดาวฟ้าบูมแบบนั้นละกัน คือมันเป็นแบบเหมือนจะเป็นมีมเลยอะโคตรฮา ผมจะพยายามอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปแล้วก็ใช้ความสามารถของตัวเองนะครับผม รออัพกินอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราอัพกินอีกตัวหนึ่งได้ก็ GG เลยครับผม เราจะ auto แบบยาวๆนะครับผม ตัวเงินคงจะได้อัพตันประมาณ wave 26นี่แหละ จากการคาดการณ์ที่ผมเคยเล่นมาหลายตานะ อันนี้เป็นตาที่ยังไม่ได้ทดลองอะไรเลยนะครับผมมาเล่นเลยอะ คือเล่นสดๆให้ทุกคนดูเลยอะ ถ้าผมไลฟ์สดได้ผมคงจะไลฟ์แบบเปิดเกมนี้ แล้วก็คงแบบไปแบบ ไอเนี่ย คือถ้าเจอ FC ก็ชวนมาเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีคนยังไม่กดติดตามผม มีประมาณ 60 ขึ้นนะครับผม 60% ขึ้น ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ให้ดีขึ้นทุกครั้งนะครับผม โอ้โหตัวมันทำไมมันหลุดมาอย่างนี้ได้ กิน แกตกงานแน่ๆ ถ้าตัวนี้มันหลุดไปได้อะ ไอ ตูดหมาเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก อ้อเดี๋ยวกูจะรีบ ไปเอายาเลย เพราะกูจะกินยาดูดยาโอ้โหเอาเงินมาดิ กูจะไปดูดยา กูจะรีบจรวดไปเลย หยอกหยอกนะครับ เอาเงินมากูจะเติมเกม Skibidi บอกดมดมเย่ yes เอาเงินมากูเติมเกมไอ้เก๋เอาเงินมา เอาเงินมา อันนี้แค่เป็นแค่แบบภาคนรกนะครับผม อ้าวตัวเงินเราตันแล้วก็ มา เดี๋ยวเราควรวาง Spitter ก่อนดีไหมฮอร์โมนก็เริ่มมาเยอะนะ ขอคิดก่อน วาง Spitter ไว้ตรงนี้ก่อน เราก็เอาให้ตันแล้วเราก็จะมาวางตรงนี้อีกตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราขออัพ Spitter ก่อนนะครับผม ดูเราก็ต้องอัพนะครับ โอ้ไปรักษาตัวเงิน ถือว่า50ว่างมากครับ มี OE ก็อย่างนี้แหละ GG ทุกคนอยากให้เขาบัฟทีวีน้ำแข็งไหมครับ อยากให้บัฟก็คอมเมนต์มานะว่าอยาก ให้บัฟนะครับผม ตอนนี้มอนก็ได้ออกมาเยอะนะครับผม เอ้ย UFO นายจะไปไหนเอ้านายหายไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นฉันก็ตายเออตาย เฮ้ยพวกนายมันไก่อ่อนวะอยู่ดีๆก็เป็นตายอีกแล้ว โอ้ฉันอะโคตร GG เลย มีคนมารับให้แทนด้วยว่ะ โอ้โคตรง่ายเลย แล้วดูดิเลือดฉันหายไปมากกว่าครึ่งเนี่ยนี่แหละ GG GG แบบตรงข้าม โอ้ไม่นะฉันโดน AOE Skibidi dom dom yeah yeah Skibidi dom dom yeah yeah Skibidi yes in โอ้ไม่พวกเราไปไม่ถึงโค้งที่สักที โค้งนี้มันโค้งมรณะ โอ้เดี๋ยวพวกแกจะได้เจอมรณะมากกว่านี้นะ พวกแกไม่รอดแน่ เอื้อ20,000ต่อวิเลยเหรอ มันแรงจริงๆนะครับเนี่ย ถือว่าเบามากนะเทียบกับขั้นสุดท้าย แกไม่รอดแน่ Skibidi Skibidi Bom bom yes yes พวกแกไม่มีสิทธิ์เข้ามาตรงโค้งนี้ เพราะพวกแกมันอ่อนแอ ไก่อ่อน ไก่เขี่ยนะครับผม Skibidi บอกไอ้แกดูถูกฉันไปมากไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวรอบอสของข้ามาก่อนเถอะ แกไม่รอดแน่ เช็คประวัติข้าก่อนเถอะ ดูก่อนว่าทีมข้ามีตัวอะไรมั่ง อย่าคิด อย่าห้ากับคนที่มีโหด อ่ะ เข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับผม มา ตำแหน่งนี้ไม่เหมาะกับการวางนะครับ แต่เป็นเพียงแค่ เราต้องการจะวางนะครับ นี่คือโมเดลเวล1นะครับผม ก็มีเงาปกติโอเค ก็เหมือนคาเมล่าถือปืนทั่วไป ทุกคนช่วยสังเกต character ของเขาด้วยนะครับ หรือโมเดล อุ้ยมีตรงนี้ ตรงด้านล่างนี้ ตรงนี้ด้านล่างสี ขาวเพิ่มเข้ามานะครับผม เวล3มีอะไร เวล3มีด้านล่างนะครับ ที่เป็นกล้องน่าจะเป็นกล้องแบบเปิดไฟได้นะครับผม แล้วเวล4แล้วมีอะไร เวล4ผมไม่เห็นอะไรแตกต่าง ไม่เห็นนะครับ เวลสุดท้ายก็มี jetpack กับหูฟังเพิ่มเข้ามานะครับผม jetpack อย่างเท่ ซื้อมากี่บาทอะพวก อ๋อซื้อมา7,000บ้านใครวะเนี่ย7,000อะ เดี๋ยวเราขออนุญาตวางก่อน อ๋อใช่ เดี๋ยวเราจะดูความสามารถด้วย ขั้น1 400 damage ระยะ 22 cooldown 0.5 ขั้น2 damage 800ระยะ 25 cooldown 0.4 ขั้น3 damage 1,000 ระยะ 28 cooldown 0.25 ขั้นต่อไป 1,500 damage 1,500 ระยะ 30 cooldown 2 0.2 ขั้นสุดท้าย 3,600 cooldown 2ไม่ดิ มันต้องเป็นไอ้นี่ก่อน เออ ใช่ใช่ระยะ 40 cooldown 0.2 นะครับผม มาเดี๋ยวเราขออนุญาตดู character ตอนเวล 4อีกรอบหนึ่ง คือเราดูไม่ชัดหรือเราไม่เห็นกันแน่เนี่ย มา ใหม่ หนึ่ง สอง อ๋อ ด้านหลังนี่มันเพิ่มไม่นี่มาหรือเปล่า ข้างหลังหัวกล้องอะนะ เดี๋ยวเราวางเปรียบเทียบสักตัวนึง เพื่อความแน่ใจ ก็ปกติ หนึ่ง สอง มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยครับผม งั้นเราวางไปทั้งสี่ตัวก่อน เดี๋ยวระวังทีวีน้ำแข็งเพิ่มไปหนึ่งกองสลับ เอ้ยไม่เอาอะระวังตรงนู้นดีกว่า ไม่ใช้พื้นที่คุ้มฝ่า เพราะอย่างนะมอนมันหลุดมาเยอะ เราจะใช้ซีลิเตอร์แค่2ตัวเท่านั้น ขาจีนไป2ตัว โอเค เราก็จะมี AOE 2อย่าง โอ้ทุกคนดูดิ อย่างแรง DPS ต้อง18,000แน่ ใครบอกไม่แรงคือแบบคิดผิดอะนะ มาส่วนที่ตัวที่เหลือผมก็จะมาวางเจ้าตัวนี้เรื่อยๆนะครับผม แหมครับแต่เขากีมาด้านหลังนี่คงแบบ นี่มันกองทัพชัดๆเหมือนเขามีความสามารถการสตันได้แค่1ครั้งนะครับผม นี่คงจะเป็นภาพรูปปกนะครับผม จริงแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับผมนะ เพราะผมส่วนใหญ่ผมจะใช้พวกตัวอื่น พวกฟิลเตอร์จะคงจะมีประโยชน์สำหรับผม อ๋อใช่เรื่องค่าอัพผมยังไม่ได้นับเลย เสียแป๊บนึงนะ 1,500แล้วเราแป๊บนึงงั้นผมเอาใหม่ 555 1,200 2,200 4,000 4,000 11,000 อ๋อ ค่ารวมค่าอัพทั้งหมดก็ประมาณ 11,000 นะครับผม แพงมาก แต่แลกกับความสามารถที่โคตรจะ OP ก็ถือว่าคุ้มเสมอ จะไหวหรือเปล่าแค่นี้ เอางี้เดี๋ยวผมจะวางซีเลเตอร์อีกสักตัว ตอนนี้ขออนุญาตรอก่อนนะครับ แล้วขายวางเนี่ย เฮ้ยเก็บเงินไว้อัพตัวนี้ด้วย เออใช่ใช่ เดี๋ยวเอารอ wave 49แล้วผมจะขายวาง เฮ้ยขายเลยดีกว่า วางตัวแดงๆตัวนี้เยอะๆเลยดีกว่า ซีเลเตอร์คงแบบไหวอยู่อะ วางปุ๊บรับปั๊บนะครับผม หมูกิทอยเลท เงินเหลือ โอเคแล้วไม่ต้องทำอะไรละ แกไม่รอดแน่ ไปเลย โอ้โหปู่วิทย์2 ล้านจริงเหรอครับเนี่ย มันสกันได้แค่รอบเดียวแต่แลกกับ DPS ที่โคตรแรง มันก็แปลกอะนะ มันก็ไม่ถ้าถามผมนะร้านเลเซอร์กับตัวนี้อันไหนดีกว่ากัน ถ้าพูดตามจากที่ผมคิดนะพอกันนะครับเพราะ ร้านเลเซอร์ป้องกันมีมากกว่า แล้วก็ระยะมากกว่าแต่ DPS อ่อนฝ่า อันนี้มันแบบ DPS เยอะฝ่า แล้วก็อะไรนะ มันแบบมีข้อดีต่างกันอะ เรื่องค่าอัพก็ต่างกันนะครับผม ค่าอัพตัวนี้อาจจะถูกฝ่าตัวนั้นก็ได้ใครจะรู้ อ้าวเราพูดอยู่ลืมดูเลย งั้นคลิปนี้ เราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับฟู นี่คือกองทัพ คาเมล่า แดง ใช่ปืนแดงเออใช่ ก็ฝากลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ อ๋อใช่ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืม ไปหาใช้ด้วยนะครับตัวเนี้ย เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย